สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนครับผม วันนี้เราก็เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูน้องหมูกันว่าน้องหมูเขาอยู่แบบไหนเนาะช่วงเช้าเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยครับมื้อนี้เฮามากับลุงพึ่มเนาะพี่น้อง ลุงพึ่มได้หยังมื้อนี้
ได้หัวอาหาร <coughs> เอาเอาไปหมู
เอาให้หมูเนาะพี่น้องไปไป เอาอาหารไปให้หมู นะพี่น้อง
อาหารไปหมู
เห็นไหมพี่น้องอันนี้ตัวพ่อพันธุ์ของเรา เจ้าเจ้าอ้วนตุ้ยนุ้ย ดูดิเขาทำอะไรกันอยู่ เฮ้ยลองกินผักบุ้งพี่น้องคุณ ลองกินผักบุ้งอยู่ มีลงมาสามตัวครับ พ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง แล้วก็แม่พันธุ์อีกสองตัวเนาะพี่น้องเขาลงมาลอยกินผักบุ้ง น้องหมูลอยน้ำกินผักบุ้งนะพี่น้อง เล่นน้ำสบายใจเชิมเลยพี่น้อง มาได้เวลาให้อาหารแล้วไปกินอาหารกัน ส่วนสามตัวอยู่ฝั่งนู้น ไปไปมาเร็วมามา ลอยน้ำกินผักบุ้งตั้งแต่เช้าเลย น้องหมูของเรา หลังจากที่รออาหาร เขาก็ลอยกินผักบุ้งรอ ตัวไม้นี้เราก็จะมาทำ เล้าน้องหมูนะครับผม มากั้นเป็นเล้าน้องหมูเอาไว้ ผสมแล้วก็ มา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 กินมากินนู่นตัวเล็กของเราก็อยู่นู่นครับตัวขาวแล้วก็ตัวแตงไทยครับผม ตัวน้องหมูตัวเล็กของเราเนาะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเขาอยู่ นี่ตัวเล็กของเรา โอเคครับผม แล้วเราขอให้อาหารน้องหมูก่อน ตอนวัน ตอนตอนกลางวันปู่ภูมิทำอะไรเอาผักบุ้งให้หมูเหรอ ตักผักบุ้งใน ในคลองที่มันขึ้นมาฝั่งนี้นะพี่น้อง ที่ผักบุ้งเขาเลื่อนมาฝั่งนี้ก็เอาที่ตักตักแล้วก็ดึงขึ้นมาเนาะ แล้วก็เอามาให้หมูตอนกลางวันอีก แล้วเขาก็ ลอยกิน ลอยกินก็ส่วนหนึ่ง ตักให้กินก็อีกส่วนหนึ่งครับผม แล้วก็ให้อาหาร ด้วย ไหนเอ่ย ถังถังถัง อย่าทำกันอย่าทำกัน จัดเรียง อันนี้เราก็จะเติมอาหารลงไปตรงนี้เลยในถังเนี่ย นี่ เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะเอาไปฝั่งนู้นด้วยเนาะเดี๋ยวตัวนั้นไม่ได้กินเนาะ แล้วลุงพิมพ์เนาะ ก็แบ่งแบ่งกันไปครับผม ถ้าเราไม่แบ่งไปฝั่งนู้นเห็นไหมครับผม นู่นเขายืนรออยู่นู่นพี่น้อง นู่นเขายืนรออยู่ฝั่งนู้นพี่น้อง เดี๋ยวเราเราจะเหลือให้อีก ครึ่งถังเนาะพี่น้องเนาะ โอเค จะเหลือไว้ประมาณครึ่งถัง โอเค เขาไม่กล้ามากินครับ เขายังอายอยู่ปะ เขายังเข้าเข้าเพื่อนไม่ได้เนาะลุงภูมิเนาะ เขายังเข้าเพื่อนไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เขาอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าเราต้องถือไม้ไปด้วยเพื่อกันตัวเองเนาะพี่น้อง น้องหมูตัวผู้ก็อันตรายเหมือนกัน ฮึบ ก็จะเข้ายากหน่อยครับผม อ่ะแล้วปูลูกเพิ่มตัวผู้ตามมาแล้ว ตัวผู้ตัวผู้ตามเรามาแล้ว เฮ้ยถอยไป ถอยไปถอยไป จะให้อาหารไม่ได้ให้อะไร เอา เอาเอาให้เสร็จแล้วก็ถอย พี่น้อง <laughs> โอ้ย ถ้าผมเข้ามาเนี่ยต้องตามมาตลอดเลย น้องหมูตัวผู้ ก็ต้องระวังเนาะพี่น้องเนาะเขาเป็นสัตว์ป่าเนาะลุงพึ่มเนาะ เขาเป็นยังเป็นสัตว์ป่าอยู่แล้วเราต้องรีบออกแล้วอึ๊บ <laughs> นั่น เขาจะตามเราไปตลอดครับผมต้องถือไม้ไปไว้ เพื่อป้องกันตัวเอง <laughs> กับน้องหมูตัวผู้นะ ดูดู โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศการเลี้ยงหมูอยู่ ท้ายสวนเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงให้แบบ ปล่อยให้เขาอยู่อยู่พื้นที่กว้างๆ โอเคครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับกับผมลุงพึมแล้วก็ยาว Go Farm ครับผมเรื่องหมูหมูต้องยกให้เราครับผม